วัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ชุมชนบ้านหนองพังคีทำความสะอาดเด้อครับ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดหน้าบ้านเพิ่นนี่
โลโลโล1 2 3
นี่ครับคือเสียงจากสายผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะที่มาซอยการพัฒนาในมื้อนี้เนาะค่ะการพัฒนาของเราเนาะค่ะสิ พัฒนาแต่ละซอย ซอยกลางบ้านกับผ่านไปเนาะค่ะก็ฝากให้พี่น้องเนาะค่ะอยู่ที่หน้าบ้านไผหน้าบ้านหากว่ามีเศษไม้เศษขยะเนาะค่ะเศษยางเศษขี้ยา
ไป มามามา
ก็ซอยๆกันเนาะค่ะเก็บกวาดออกไปเด้อค่ะ
ฮะ
หรือว่ามันเป็นกองห่างถ้ามันแห้งเนาะค่ะก็ฝากให้
ที่ไปพัฒนาเลยนี่ ที่ไปพัฒนาหมู่บ้าน
พี่น้องเนาะค่ะที่อยู่ใกล้เผาเด้อค่ะขอความอนุเคราะห์เนาะค่ะขอร่วมกันให้เผาออกซอยกันเนาะค่ะ
เว้ยก็นอนอยู่เฮียนผมไม่ได้ไปใส่
เพราะว่าอีกสักหน่อยนี่ฝนก็สิตกแล้วใช้เวลาบ่โดนดอกในการพัฒนาเนาะค่ะ
มาครับตามมาครับ
แล้ว
มาแล้วนะครับเด้อครับเด้อนี่ ทำแล้วกับแฟนหูแฟนตาดี
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
นี่คุณสำอางครับเต็มที่เลยคุณสำอาง
เหนื่อยเลย เมื่อยแย่เลย
เออ
ไหนบ้านแดงว่าละจะ3 โลของเนี่ย ว่าละจะ3 โล
อันนี้ก็คือผู้ช่วยครับผู้ช่วยใช่ เบิ่งเอานะครับเด้อนี่ร่วมมือร่วมใจกันยังมาบ่ทันเหมือนครับยังสิมาอีกอยู่ ทางนี้ก็ฮอดถนนดำแล้วนี่ที่ทางลาดยาง นี่พ่อใหญ่โอ้ครับ เต็มที่เลยมื้อนี้ <laughs> โอ้โห นี่ครับนี่ผู้ซอยใช่กันนะครับนี่ นำทีมเครื่องตัดหญ้ามา ครับพ่อใหญ่โอ้ แข็งขันขยันขันแข็งครับ ร่วมมือร่วมใจกัน เจ้าบ้านหนองพังคีนะครับของเฮา นี่ผู้ช่วย นี่นะเพี้ยน ก็มา สู้
เพื่อผู้ใหญ่บ้านไปซอยนั่นก็สิบ่อ้อมไปนี่แล้วจังออกพุ่นบ่
ปะฝนมันสิตกก่อนปะ <laughs> เป็นตะตกคัก ฝนไหม
โอ้ยให้มันตกเนี่ย
มันตกเนี่ยถั่วมันยังสิ ถึงว่ามันจ้างเลยคนจ้าง
ยายเงียน บอกให้เพิ่นเอาน้ำมันมาเนี่ย
ฝนก็สิตกเด้อครับเด้อ
สูบน้ำใช้เขา เบิด400แล้วที่นี่
ข่อยว่าสิไปสูบใส่ข่อยก็รออยู่นี่
นี่ก็ได้ใส่สอง
เนี่ยกำลังดำเดินหน้าต่อไปข้างหน้าครับซอยต่อไป กำลังสิไปซอยต่อไปเด้อครับ ซอยในหมู่บ้านเฮา ชาวบ้านหนองพังคี นี่คือเยาวชนครับหนองพังคีทำงานครับ ทำงานทุกคนครับ นี่นะครับ นี่เยาวชน ซอยกันบริการ เยซูบริจาคผลไม้เด้อ เสียไงใจสปอร์ต สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้ครับเด้อ เพราะว่าฝนตก แต่การทำงานก็ อีกสักน้อยก็คงสิหยุดแล้วเพราะว่า ฝนมันตกครับ